อ้าว หิวอีกแล้วบ่
แม่นครับ
เออ นี่ล่ะ อยู่บ้านอยู่ไฮ่อยู่นา หิวก็กินแบบง่ายๆ ล่ะเฮา มา มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินเฮา
ผัดปลากระป๋องเลย
อ๋อ ผัดกะเพราปลากระป๋อง อ่ะ แบบง่ายๆ เฮา โอ้ย ลืมใส่น้ำมัน
หิวแล้ว
กระเทียมเฮา หิวก็ใจเย็นๆ เบาหวานขึ้นบ่ โอ้ เชฟตั้มร่อนกระทะ เอาใส่บักพริกมา บ่ตำ ทุบเอา ถือไว้ นี่ละ เฮ็ดยามค่ำนี่ละ รอบดึก หิวยามใดก็เฮ็ดยามนั้น บักพริก เออ ต้องคั่วไอ้หมู่นี้ให้มันแห้งก่อน มันจั่งสิหอมเนาะ ใส่บักพริกดิบ โอ้ กินได้เด้เนี่ย บ่ได้เฮ็ดเล่นเด้เนี่ย อาชีพเก่าเฮา ตำบักหุ่ง
ยอด
โอ้ย เชฟตั้มร่อนกระทะ หอมบ่ มันหอมเด้
หอม หอม
นะ มา เฮ็ดง่ายๆ กินง่าย อยู่ง่ายครับพี่น้อง บ้านเฮาจั่งซี้ล่ะ ร่อน ร่อน มันจั่งเข้าคอนเซปต์ เชฟตั้มร่อนกระทะ หอม หอมแดงใส่จักหน่อยเพื่อความหอม มีดอาจสิใส่สองดวงมันบ่เข้า อื้อหือ กูบอกไว้แล้ว มึงอย่าเป็นเบาหวาน เป็นเบาหวานน่ะมันหิวดุ
ความดันขึ้น
โอ้ หอม น้ำปลาใส่ ใส่อีกจักหน่อย ปิดไว้ อากาศก็เริ่มหนาวแล้ว อย่าหิวดุอะไรไหม โอ้ ซอสใส่ลงไป
ยอด
อ่ะ ยอด ยกไฟเข้า ให้มันได้ที่ก่อน ขาดหยังบ่ ผงชูรส ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง บ่แซ่บ น้ำเปล่า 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 แล่นโอโม เร็วๆ น้ำเปล่ามานำ อื้อหือ หอม นี่ บักพริกสุกแล้วหอม บอกแล้ว กะเพราล้างยังน่ะ
ล้างแล้วครับ
เออ ปลากระป๋อง นี่ ใส่ลงไป
วัตถุดิบหลัก
อื้อหือ เห็นใส่ เอาไข่มา อยากใส่ไข่นำบ่
จัดเลย
อู้ ตกอีกแล้ว เอาไปล้าง <laughs> นอนลงล้าง ตกอีกแล้ว อู้ หอมพี่น้อง เอาใส่น้ำจักหน่อย มา สูตร อ่ะ ถือไว้ ใส่ไข่นำเด้อพี่น้อง นี่ สูตรเฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ อยู่บ้านเฮา ถิ่มลงไปไฮ่นาพุ้นละ เชฟตั้มร่อนกระทะ ล้างมือไอ้นะ โอ้ ล้างดีปะ
สุดยอด
โอ้ มา ขั่วใส่ไข่พร้อม กะเพราปลากระป๋อง มันคือบ่เดือดแล้วปะนี่ <laughs> เออ มาแล้ว ฟดแล้ว เออ แซ่บคือเก่าอยู่ไฮ่อยู่นา เขากินกับข้าวเหนียวเนี่ย ข้าวไอ้เจ้าฮ้อนๆ เนาะ ครับ เออ เอามา เอาผักมา ใส่ผักไปเลย ขั่วมันหอมบัดนี้ กะเพราก็เหี่ยว อื้อหือ นี่ กะเพราใส่ไข่พร้อมบัดนี้ สูตรใดวะ กินได้เด้นี่ บ่ได้เฮ็ดเล่นเด้พี่น้อง นี่ เฮาบ่ได้กินหรูหราดอก เฮาอยู่บ้านเฮา เฮากินจั่งใดก็ได้ ง่ายๆ
จัดไป
ปกติสิบ่ใส่ไข่ แต่ไอ้เด็กน้อยมันอยาก ก็เลยใส่ไข่ให้มัน ซิมเบิ่ง น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ขาดน้ำปลา แซ่บแล้ว
หน่อยหนึ่ง
น้ำตาลมา แซ่บ เอาถ้วยมาบัดนี้ เดี๋ยวอีกจักหน่อย ใส่ข้าวบัดนี้ คือบ่ตักข้าวมา
ข้าวเบิด
ข้าวเบิด
แม่นครับ
อย่าหิวดูอะไรมา ข้านเฮ็ด เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นี่ พอดีกะเพรามันหน่อย ก็เลยได้หน่อย แซ่บปะ เฮ้ย ฝีมือเนาะ บอกแล้ว เอา
สุดยอด
กระทะใหม่ เชฟตั้มร่อนกระทะ เดี๋ยวรอเขาบัดนี้ เฮาไป